เมืองพัทยาเดินหน้าทวงคืนพื้นที่สาธารณะโพธิสารซอย หก เพื่อทำทางสาธารณะดีเดย์ หนึ่ง กรกฎาคมนี้รื้อถอนทุกราย สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ผ่านมา เมืองพัทยาลงพื้นที่รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างที่รุกล้ำที่สาธารณะ ซึ่งเป็นบ้านพักและห้องเช่า บริเวณถนนโพธิสาร ซอย หก พร้อมติดประกาศให้ทำการรื้อถอนภายใน สิบห้า วัน หากครบกำหนดในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วยังไม่ดำเนินการรื้อถอน เมืองพัทยาก็จะบังคับใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด เพื่อเป็นการทวงคืนพื้นที่ ทำทางสาธารณะ เพื่อประโยชน์ของคนส่วนรวม และแก้ไขปัญหาการจราจรต่อไปนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา นายบรรลือ กุลวณิช ประธานสภาเมืองพัทยา ทีมเลขานุการนายกเมืองพัทยา หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าพร้อมเจรจาทำความเข้าใจกับประชาชน ถึงการทวงคืนพื้นที่สาธารณะที่เมืองพัทยาจำเป็นต้องดำเนินการ โดยนายปรเมศวร์นายกเมืองพัทยา กล่าวถึงแนวทางในการทวงคืนพื้นที่สาธารณะ และแนวทางการเยียวยาประชาชนพื้นที่บริเวณนี้ว่า ในส่วนของเมืองพัทยานั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เป็นปัญหาต่อเนื่องยืดเยื้อมายาวนาน ที่มีพี่น้องประชาชนมาอยู่ในพื้นที่ที่เป็นทางสาธารณะ ซึ่งได้มีการดำเนินการมาตั้งแต่ช่วงปลายของยุค คสช.และหลังจากนั้นเมืองพัทยาก็ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง แต่อาจจะด้วยมีภาวะโควิดเข้ามา ทำให้พี่น้องประชาชนประสบปัญหา หลังจากนั้นเมืองพัทยาก็ได้ลงพื้นที่อีกครั้ง และได้ทำตามกระบวนการจนครบหมดแล้ว คือการแจ้งประชาชนที่พักอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้ที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ซึ่งรองนายกมาโนชและผู้แทนนายอำเภอบางละมุง พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว โดยมีข้อสรุปว่าจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่พื้นที่ตรงนี้ ได้รับทราบว่าจะมีการรื้อถอนออกไป แต่ด้วยความที่ทุกคนก็ยังได้รับความเดือดร้อนกันอยู่ เมืองพัทยาจึงได้หารือกับทางผู้จัดการการเคหะ ทั้งนาเกลือและนาจอมเทียนว่าสิ่งไหน ที่จะพอให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ได้บ้าง ซึ่งในวันนี้ทางผู้จัดการการเคหะ ก็ได้นำเจ้าหน้าที่การเคหะลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย โดยมีเงื่อนไขพิเศษในการที่จะให้ประชาชนที่อยู่พื้นที่นี้ ที่ไม่มีที่อยู่อาศัย สามารถลงทะเบียนขอสินเชื่อในราคาพิเศษได้ ซึ่งทั้งสองแห่งมีจำนวนกว่า หนึ่งร้อย ยูนิต จึงอยากจะให้พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้มาลงทะเบียนกัน จะได้มีที่อยู่อาศัยตามที่เราประสานให้ได้ ส่วนการลงพื้นที่ในวันนี้ เพื่อมาชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนที่นี่อีกครั้งว่า เมืองพัทยาจะดำเนินรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างรุกล้ำพื้นที่สาธารณะ หลังครบกำหนดตามที่ตกลงกันในวันนี้ คือหลังวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย ทั้งนี้เมืองพัทยาไม่สามารถอนุญาตให้ยืดระยะเวลาไปยาวนานกว่านี้อีก ไม่เช่นนั้นเมืองพัทยาจะมีความผิดในเรื่องละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ และจากการพูดคุยกันในวันนี้ได้ข้อตกลงกันว่า เมืองพัทยาจะอนุญาตให้อยู่ได้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ อย่างไรก็ตามอยากให้ประชาชนได้ทราบว่า เมืองพัทยามีความมุ่งมั่นอย่างยิ่ง ที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการรุกล้ำพื้นที่สาธารณะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทางสาธารณะ ซึ่งหากทวงคืนพื้นที่สาธารณะตรงนี้ได้สำเร็จ จะทำให้ถนนหนทางในโซนพื้นที่นาเกลือ มีความคล่องตัวมากขึ้น ประชาชนก็จะได้ใช้ประโยชน์ในทางสาธารณะร่วมกันต่อไป นอกจากนี้สำหรับผู้ที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านพื้นที่นี้มีประมาณ สิบสอง ราย เมืองพัทยาจะให้สิทธิ์ในการไปออกบูธค้าขายอาหารฟรี ในช่วงงานเทศกาลพลุนานาชาติ เพื่อเป็นการช่วยเหลือ สนับสนุนให้มีรายได้จุนเจือครอบครัวอีกทางหนึ่ง
ก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องกันมานะครับที่มีพี่น้องประชาชนที่มาอยู่ในพื้นที่ทางสาธารณะนะครับแล้วก็มีการดำเนินการ อย่างเป็นทางการเนี่ยในช่วงปลายของคสช.รัฐบาลคสช.แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางเมืองพัทยาก็ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องแต่ก็ด้วยด้วยอาจจะเป็นในช่วงของภาวะโควิดนะครับที่พี่น้องประชาชนประสบปัญหานะครับและหลังจากนี้ก็คือทางเมืองพัทยาได้ลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ทำกระบวนการจนครบหมดแล้วคือการแจ้งนะครับทาง ผู้ที่อยู่ที่เนี่ยนะครับที่ที่ไม่ไม่ไม่มีเอกสารสิทธิ์อยู่ที่นี่แล้วก็ทางท่านรองนายกมาโนชนะครับทางผู้แทนของท่านนายอำเภอแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ก่อนหน้านี้นะครับโดยมีข้อสรุปว่าจะให้ทาง พี่น้องประชาชนประชาชนที่เนี่ยนะครับได้ได้ ดำเนินการให้ทราบว่าจะมีการรื้อถอนออกไปนะครับแต่ก็ด้วยความที่ทุกท่านก็ยังยังเดือดร้อนกันอยู่นะครับเราก็ได้มีการพูดคุยกับทางท่านผู้จัดการเคหะนะครับทั้งนาเกลือทั้งจอมเทียนนาจอมเทียนที่จะมาดูว่าสิ่งไหนที่จะพอที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้วันนี้ทางท่านผู้จัดการเคหะก็พาเจ้าที่มาด้วยนะครับโดยมีเงื่อนไขพิเศษนะครับในการที่จะให้ประชาชนที่เนี่ยที่ไม่มีที่อยู่อาศัยสามารถที่จะมาลงทะเบียนขอสินเชื่อนะครับในราคาพิเศษได้นะครับซึ่งก็มีทราบว่ามีอยู่ว่างอยู่เนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยทั้งสองแห่งประมาณร้อยร้อยกว่ายูนิตนะครับก็อยากจะให้ พี่น้องประชาชนในพื้นที่นี้มาลงทะเบียนกันเพื่อจะได้มีที่อยู่ที่ทางทางเราเนี่ยสามารถที่จะดำเนินการหาได้นะครับส่วนวันนี้ที่มาคุยกันได้เพิ่มเติมเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งก็ด้วยความเห็นใจนะครับที่จะให้ทาง ทางทางทางผู้ที่อยู่ที่เนี่ยได้ ได้รู้ว่าเราจะมารื้อถอนกันเนี่ยนะครับจากช่วงที่คุยกันคือช่วงพฤษภาคมนะครับเพราะว่าทางวันนี้สินเชื่อเนี่ยถ้าได้เนี่ยหกสิบวันนะครับจริงๆก็ประมาณกลางเดือนกลางเดือนพฤษภานะครับแต่ว่าก็ ก็ได้คุยพูดคุยกันนะก็ตกลงกันว่า เราจะให้อยู่จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ ถึงแม้ว่าเอกสารต่างๆได้ชี้แจงไปจนครบถ้วนแล้วนะครับ แล้วก็แล้วก็ก็เห็นด้วยนะครับว่าว่าในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ได้บอกว่าผู้ที่มี ทะเบียนบ้านอยู่ในในในพื้นที่เนี่ยประมาณประมาณ สิบสอง รายนะครับ เราก็จะให้สิทธิ์นะครับในการไปออกบูธขายของโดยไม่มีค่าใช้จ่ายในช่วงงานเทศกาลพลุนานาชาติด้วยนะครับ ก็ก็อยากจะเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่า พัทยามีความมุ่งมั่นอย่างยิ่งที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการลุกที่สาธารณะโดยเฉพาะโดยเฉพาะอย่างยิ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ทางสาธารณะนะครับเนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้ คือตรงนี้เป็นเป็นถนนซอยโพธิสาร ถ้าเราสามารถที่จะให้พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือ ตรงนี้ก็ประมาณสิบเก้ารายถ้ามีทั้งทะเบียนบ้านมีทั้งไม่มีทะเบียนบ้านเนี่ยตรงนี้ก็สามารถทะลุออกไปซอยโพธิสารหกได้ ตรงนี้ก็มีอีกหลังหนึ่งตรงนี้ก็ออกไปซอยโพธิสารแปดได้นะมันก็จะทำให้การโฟลว์ของของจราจรใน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 ช่วงของนาเกลือเนี่ยมีพื้นที่ที่สามารถที่ ที่จะเดินทางได้สะดวกมากขึ้นนะครับพี่ก็คงเข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจครับผม
นะ ก็ก็เป็นไปตามนี้เพราะงั้นสิ้นเดือนมิถุนายนก็ให้ ให้ทุกท่านอยู่ได้ถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากตะวันออกทูเดย์